โอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้นะเราจะมาเปิดกาชานะครับตู้ของสงครามเลือดพันปีนะก็จะเป็นตู้พิเศษนะครับครบรอบเนาะอันนี้น่าจะเป็นตู้สงครามปี รอบที่3แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ตู้นี้จะมี2ตัวก็จะมี ชินจินะครับ กับ เคนเซนั่นเองนะก็จะเป็น สีเขียวกับสีม่วงนั่นเองนะครับก็ ส่วนความสามารถเนาะก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่ หลักๆเลยคือตีระยะไกลนะครับแล้วก็มี2สถานะก็คือมึนงงกับอันนี้น่าจะเป็นพิษหรือเปล่าน่าจะเป็นพิษเนาะนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการบูตนะครับเรื่องของ แรงดันวิญญาณนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะก็จะได้ 120% นะครับบวกเข้ามาในระยะเวลาหนึ่งนะครับตรงนี้ ถือว่าบูตมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบสถานะของมึนงงเนาะ <laughs> แล้วก็นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเคนเซเนาะเคนเซ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี skill 2ที่จะเป็น super boost นะครับตัวนี้เป็นตัวตีระยะใกล้นะครับสีแดงเนาะก็ติดสถานะนะครับ พิษนะครับเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของการตีกิวด้วยนะครับที่ จะบวก ของผู้สังหารนะครับเป็น 50% เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อหาอื่นก็จะเป็น 30% เนาะตรงนี้นะ แล้วก็เห็นไหมจะมีเพิ่มความเสียหายนะครับถ้าเกิดเป็นค่าโจมตีสีแดงนะครับ 30% นะครับมีฟูลี่หรือก็คือในเรื่องของการโจมตีฮิตโจมตีปกตินะครับบวก2ก็เป็น3นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ guild quest นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดอื่นๆจะบวกแค่1นะครับผมตรงนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะก็จะเปิดไม่เยอะนะครับผมก็ยังไม่รู้ด้วยว่า สิ้นเดือนนะครับจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจมาหรือเปล่านะครับถ้าเปิดเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่มีเพชรเปิดนะถ้าเกิดเป็นตัวดีๆนะครับผมตรงนี้เนาะ มาดูที่ รายการหรือว่า step กันหน่อยเนาะก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น25 step เนี่ยเป็นตัวเลือกปะ ตัวเลือกตัวละคร 1-2 ตัวนะครับระหว่างชินจิกับเคนเซเนาะนะครับ แต่จะเปิดไม่เยอะนะครับน่าจะสัก5 step 5 step ไม่ก็10 step นะครับดูก่อนดู rate ก่อนนะว่ามันมาดีหรือเปล่านะครับมา ไปกันเลย หลังๆนี้ผมเปิดกาชานี่ค่อนข้างที่จะ ดวงแย่นะโดนไปเยอะนะครับ นะครับโอริเมะนะครับปฏิเสธมา
光の届かぬ無の世界へ。
ใคร เสียง จะเป็นอุนคิโอล่านะครับตัวนี้ <laughs> มีอีกไหมน่าจะตัวเดียวเนาะนะครับตัวอุนคิโอล่าก็ยังไม่มีแหละนะครับตัวเก่าละ แต่ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ มานะครับ step ที่2นะ ปฏิเสธอีกไหมอ่ะไม่นะครับ
アランカルウンデ。
มาต่อนะครับใน step ที่3ตัวเดียวเลยเหรอโอ้ยแต่เป็นลุงอยู่นะ ได้ไหม
ああ、お前らについてこれんのか？
อินคาคุนะครับใช่ไหม อิคาคุ ตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนี้เอาไว้ตีกิวได้เนาะใช่ไหม ตัวนี้มี skill 2ที่เป็น debuff เนาะลด step ที่4นะครับ ตัวเดียวอีกแล้วนะ หวังปฏิเสธ ไม่ โอริเมะไม่มานะ
あまり強い。
step ที่5นะครับ หลังตู้ของตู้นี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ2ตัวละคร เอ้ย ไม่ปฏิเสธ
あの野郎が俺。
นะครับไปต่อนะยังไม่ได้สักตัวเลยหน้าตู้นะครับ ไอ้ ลุงมาแล้ว
光の届かぬ無の世界へ。
ใครอะ ตัวเดิม <laughs> คิโอล่า
ちゃちゃーん、円楽も可愛くしてみました。
โอริฮิเมะตัวนี้มีแล้วเนาะตัวนี้ดีนะครับตัวนี้เอาไว้ตีกิวนะครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เป็น super boost นะครับสำหรับทีม ตัวดีตัวดี
いやー、
เฮ้ย3 ตัวเหรอ
たまに浴びる夏の日差しは気持ちいいな。
ชูอาจูจิโร่นะครับอุทิตาเกะนั่นเองเนาะ3ตัวนะครับมีตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ เอาไปทำดาวเฮ้ยเอาไปทำเพชรนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว ของเทศกาลเนาะ นี่ตัวนี้ดีมากนะครับ เอาไว้ตีกิวอะไรได้นะครับมานะครับต่อเนาะ มันจะมาก่อนไหมเนี่ยสักตัว เอ้ยไม่มีเลย มา step ที่8นะครับ โอเคนะครับ ปฏิเสธ สักตัวนะ2ตัวน่ะ
光の届かぬ
<laughs> ไอ้นี่มาแล้วนะ
無の世界へ。
โอคิวล่า3ตัวแล้วนะ ขยันมาจังนะ step ที่9นะครับ อีกตัวไหมโอเค ชินจิมาก่อนก็ได้
じゃじゃーん。円楽も可愛くしてみました。
<laughs> โอริฮิเมะนะครับอ่ะมาอีก1ตัวนะครับ พอชมหน่อยว่าเป็นตัวดี <laughs> มาบ่อยนะ ตัวนี้เป็น character นะครับ5ดาวตัวใหม่ ก็หวังว่า จะเป็น1ใน2ตัวระหว่างชินจิกับเคนเซนะ ครับไม่อยากจะเกลือเยอะ
こんなもんにやられやがったのか、
แบบนี้เป็นใคร
あのバカ！
เคนเซ นะครับมาแล้วนะครับ1ตัว
ああ、
เฮ้ย
お前らについてこれんのか？
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ย
いいね。興味が湧いてきたよ。
อันนี้โอ้โหอีกเปล่า <laughs> มีแล้วนะครับ2ตัวก็มีตัวใหม่แหละนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ เคนเซ1ตัวตอนนี้เหลือ ชินจินะครับขอดูก่อนนะว่า อีกเท่าไหร่ที่เราจะมีโอกาสที่จะได้ตัวใหม่ หรือว่าเราต้องไป อ๋อแสดงว่าตู้นี้ทุก10 step เนาะที่จะได้ตัวละครตัวแบบ ตัวใหม่นะครับ character 5ดาวตัวใหม่นั่นเองนะฮะก็ มานะครับขอลุ้นหน่อยละกันนะครับ เข้ามาเลยคือจบนะ
はじけ
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ตัวเก่า
飛び梅。
เฮ้ยเมื่อกี้มันมา3ตัวปะ แต่มันไม่ลุ้งเนาะนะครับ step ที่12นะครับ เอ้ยปฏิเสธหน่อย
義理立てか。
ไม่นะครับ โอริเมะไม่ออกมาช่วยเลยนะ ลุงไหมลุงนะครับ
お前らの常識もこの状況も
ใครอะเสียง
みんなまとめてひっくり返したるわ。
ชินจิไหมเนี่ย ใช่ปะ <laughs> โอเค ตามนี้ครับ ได้มาแล้วนะครับ2ตัวละครนะก็จะเป็น เคนเซกับชินจิใช่ไหมแล้วหมดกันไปเท่าไหร่ หมดกันไปที่13 step นะครับผมก็ดูข้อมูลนิดนึง13 step นะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็คือจะไม่เปิดเยอะนะก็คือ อยากจะได้แค่ไว้ ตัวใหม่อย่างละตัวพอแล้วนะครับผม ก็ นะครับมีตู้เนี่ยนะครับที่ผมอยากจะเปิดนะเพราะว่าผมไม่มีทั้งโอริฮิเมะแล้วก็อิจิโกะนะครับร่างนี้ด้วยนะครับ ไอ้ร่าง นี้เก่งอยู่นะครับผมสีม่วงนะครับยังไม่มีเลย นะครับอยากที่จะมาเปิดเดี๋ยวเอาไว้ดู คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเปิดกาชาด้วยนะแต่ว่า จะเปิดกาชา นี้นะเป็นตัวของพรีเมียมนะครับมันเต็มไม่ใช่หรอกนะครับ ตอนแรกก็ คิดอยู่ว่าตอนแรกว่าจะไม่เปิดแต่พอดีมันเต็มไงแล้วมันเก็บตั๋วอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะตรงนี้เนาะ อาจจะมีเปิดแซมๆในเรื่องของตั๋วของเบฟ โบนัส summon ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวนี่ครับมาดูในเรื่องของ ตัวที่เราได้กันวันนี้นะครับ มีกี่ตัว13 step ดูก่อนนะครับเรา ได้กันไปกี่ตัวนะครับ ตัวละคร5ดาว นี่ประมาณนี้ <laughs> นะครับก็ขอนับเป็นตัวละครที่ไม่ซ้ำเนาะถ้าไม่ซ้ำเนี่ยจะมี4ตัวละ10ไอ้8ตัวนะครับ8ตัวนะครับที่ไม่ซ้ำเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะก็จะมี ตัวเก่าที่มีอยู่แล้วด้วยโอริฮิเมะนะครับผมก็ถือว่าไปทำเพชรได้อยู่ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6ใช่ไหม1 2 3 4 5 5ตัวนะครับไปทำเพชรได้5ตัวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกาชานะครับ ตู้สงครามเลือดพันปีนะครับก็จะเป็นตู้ที่เป็น special ของครบรอบด้วยนะครับก็ถ้าเกิดใครที่กำลังจะเปิดก็ขอให้ดวงดีๆนะครับได้กันไวๆนะครับผมจะได้มีเพชรเก็บไว้เปิดตู้สิ้นเดือนนะครับไม่รู้ว่าสิ้นเดือนเนี่ยจะเป็นตู้อะไรก็ไม่รู้เนาะนะครับต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับนะครับก็หวังว่าเพื่อนเนี่ยนะครับก็จะเพลิดเพลินในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชานะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ